สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำหุ้น ipo ตัวใหม่นะครับ ที่กำลังจะเข้ามา ipo ในตลาดหุ้นไทยของเรา นั่นก็คือหุ้น dee นะครับ หรือว่าบริษัท ดีสโตน คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้หุ้นตัวใหญ่ๆนะครับ หุ้นที่มีชื่อเสียงอะไรประมาณนี้นะ ก็เริ่มที่จะทยอยเข้ามา ipo ในตลาดหลักทรัพย์ไทยค่อนข้างเยอะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ วันนี้เองนะ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูอีกหุ้นหนึ่งนะครับ ที่เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักดีนะครับ นั่นก็คือบริษัท ดีสโตน คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาใช้ชื่อหุ้นว่าหุ้น dee นะครับ เขาก็มีการที่จะเข้ามา ipo ในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเราแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็กำลังอยู่ในสถานะ filing นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีการประกาศราคา ipo ออกมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังก่อนละกันเนาะ สำหรับบริษัท ดีสโตน คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน หรือหุ้น dee นะครับ ก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับผลิตจัดจำหน่ายและส่งออกยางล้อสำหรับยานพาหนะประเภทต่างๆนะครับ ซึ่งรวมไปถึงยางรถยนต์ส่วนบุคคล ยางรถบรรทุก ยางรถโดยสารนะครับ แล้วก็จะมียางสำหรับรถและเครื่องจักรที่ใช้ในงานเกษตรกรรม แล้วก็อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของยางรถจักรยานยนต์ แล้วก็จักรยานด้วยนะโดยที่ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับ ก็จะออกมาในนามของแบรนด์ของตัวบริษัทของเขาเองนะครับ อย่าง ดีสโตน แล้วก็จะมีในส่วนของการผลิตให้กับแบรนด์อื่นๆนะครับ หรือว่าเป็น โอ อี เอ็ม นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ย ทางบริษัท ดีสโตน คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ก็ถือว่าบริษัทก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตยางล้อชั้นนำมาตรฐานระดับโลกนะครับ ของประเทศไทยตามข้อมูลของ Frost and Sullivan นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งในตลาดต่างประเทศนะครับ บริษัทยังผลิตและจำหน่ายชิ้นส่วนยางอื่นๆนะครับ เช่นยางรองล้อและยางรองขอบในนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์ในเชิงอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ เช่นยางสังเคราะห์ที่ใช้ในกระบวนการผลิตสารเคมีเชิงอุตสาหกรรมโดยที่บริษัทนะครับก็มีเครือข่ายการขายและจัดจำหน่ายขนาดใหญ่ทั่วโลกอีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของงบผลประกอบการในช่วงปี หกหนึ่ง ถึงปี หกสาม ตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้จากการขายสินค้านะครับ ดังนี้นะครับ ปี หกหนึ่ง เนี่ยมีรายได้จากการขายสินค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ล้านบาท ปี หกสอง นะครับ มีรายได้จากการขายสินค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท แล้วก็ปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายสินค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท โดยที่คิดเป็นกำไรสุทธิแล้วนะครับ ในปี หกหนึ่ง เนี่ย ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบหกจุดสามศูนย์ ล้านบาท ปี หกสอง นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท โดยที่ในปี หกสาม นะครับ กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาแบบเท่าตัวเลยนะครับ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดแปดศูนย์ ล้านบาท จากงบการเงินที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่ารายได้และก็กำไรของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นมาทุกๆปีเลยนะครับ โดยที่ในช่วง หก เดือนแรกของปี หกสี่ นะครับ หรือว่าครึ่งปี หกสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวบริษัทนะครับ ก็มีรายได้จากการขายสินค้าเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ ล้านบาทนะครับ ซึ่งคิดเป็นกำไรสุทธิก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองจุดสามศูนย์ ล้านบาท จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าอัตราการทำกำไรสุทธิในปีล่าสุดนะครับ ปี หกสาม แล้วก็ในราย หก เดือนปี หกสี่ เนี่ย ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ จากการที่กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นมันเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของปี หกหนึ่ง เนี่ย เราจะเห็นอัตราการทำกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอปี หกสอง นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในปี หกสาม เนี่ย เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ใน หก เดือนแรกของปี หกสี่ เนี่ย อยู่ที่ สิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ามีพัฒนาการที่เติบโตขึ้นมาที่น่าสนใจนั่นเองนะครับผม สำหรับงบแสดงฐานะทางการเงินในปัจจุบันนะครับ ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบสามจุดหนึ่งแปด ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดจุดเก้าสอง ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยห้าจุดสองห้า ล้านบาท ซึ่งพอคิดเป็นค่า ดี อี นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่าเนาะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เท่าอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หลังจากที่เขา ipo แล้วนะครับ จำนวนเงินที่ได้เนี่ย ทางบริษัทนะครับ ก็มีแผนที่จะนำเงินไปชำระคืนเงินกู้ยืมนะครับ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นเงินกู้ยืมระยะสั้นจากสถาบันต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการนำเงินไปพัฒนาโรงงานของตัวบริษัทนะครับ แล้วก็จะมีการขยายกำลังการผลิตด้วยนะ จะมีการสร้างโรงงานใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เงินส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในบริษัทนั่นเองนะครับ สำหรับจำนวนหุ้นที่จะเสนอขาย ipo ในครั้งนี้นะครับ ก็คือไม่เกิน แปดร้อยสี่สิบสอง ล้านหุ้น หรือคิดเป็นไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วหลัง ipo นะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นผู้ถือหุ้นต่างๆนะครับ กลุ่มต่างๆที่เขามีการขายออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทั้งนี้นะครับอาจจะมีการจัดสรรหุ้นส่วนเกินนะครับ หรือว่า over allotment นะครับจำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านหุ้นนะครับ หรือคิดเป็นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่เสนอขายในครั้งนี้ด้วย สงสัยน่าจะมีคนที่สนใจเยอะนะครับ ก็เลยต้องมีสำรองเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับราคาพาร์ของหุ้น dee นะครับ หรือว่าบริษัท ดีสโตน คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนเนี่ย ก็อยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะครับ สำหรับที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ก็คือบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจหุ้น dee นะครับ หรือว่าบริษัท ดีสโตน คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนเนี่ย ก็ลองไปติดต่อทางบริษัทหลักทรัพย์ทั้งสองบริษัทนี้ดูนะครับ ขอเขาเรียกอะไรนะ ขอใบชี้ชวนอะไรพวกนี้นะครับ มาอ่านได้เนาะ เขาก็จะมีแจกให้อยู่นะครับผม แต่อย่างไรก็ดีนะครับ การลงทุนทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่างบผลประกอบการของหุ้น dee เนี่ยออกมาดีค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของงบผลประกอบการในช่วงที่ผ่านมาเนาะ กำไรของตัวบริษัทก็เติบโตขึ้นมาทุกปีนะครับ รายได้ก็เติบโตขึ้นมาทุกปีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ ที่เวลาหุ้นจะเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์นะครับ งบการเงินก็มักจะดี น่าจะหลายๆบริษัทอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลหลายๆอย่าง เปรียบเทียบนะครับ ในเรื่องของธุรกิจโดยภาพรวมเนี่ยมันมีดีมานด์เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับอืม แล้วก็วัตถุดิบของเขาเนี่ยมันอิงอยู่กับอะไรอะไรประมาณนี้ ก็ต้องไปศึกษาส่วนนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้าไปลงทุนกับหุ้นตัวนี้ แต่ผมคิดว่านะครับ ipo ก็น่าจะยากพอสมควรเหมือนกันเนาะ เพราะว่าหุ้น ipo มันก็ยากทุกตัวนะครับ การที่เราจะเข้าไปซื้อในราคา ipo เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบราคา ipo เนาะ ก็ลองไปดูกันที่หน้างานนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมีคนสนใจเยอะนะครับ ราคาน่าจะพุ่งพอสมควรเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวอย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเขามีการประกาศราคา ipo ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดนะครับ ที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ